เอลซ่า เอลซ่าพี่อยู่ไหน เออไม่ทราบว่าเห็นผู้หญิงเออชุดสีฟ้าผมขาวๆผ่านมาแถวนี้บ้างไหม
ไม่เห็นเลย
ทำยังไงดี
ให้ผมช่วยอะไรไหมครับ ตามผมมาเลย เดี๋ยวเราจะพานั่งรถเพื่อออกไปตามหากันนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ไปเลยสเฟน
ไปกันเลย โอ้มีร้านขายของอยู่ตรงนี้ด้วย เราแวะสอบถามกันไหม
สวัสดีจ้าทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านของผมโอราฟต้องการอะไรสามารถบอกผมได้เลยนะครับ
คือเรากำลังตามหาเอลซ่าอยู่น่ะ นายพอจะรู้จักบ้างไหม
ฮะ ตามหาเอลซ่าเหรอ งั้นผมขอไปด้วยได้ไหม ผมรู้จักเอลซ่า
งั้นขึ้นรถมาเลย เอลซ่า เอลซ่า พี่อยู่นี่นี่เอง เอลซ่า ฉันออกตามหาพี่แทบแย่ พี่กลับบ้านกันเถอะนะ ฉันรักพี่ อันนาขอบคุณมากที่ช่วยตามหาพี่ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาต่อนี่เลโก้ มีทั้งหมดแปดกล่อง ถ้าไงเพื่อนๆลองมาเลือกกันนะคะ ว่าเพื่อนๆชอบกล่องไหนมากกว่ากัน เดี๋ยวเราจะเริ่มต่อที่กล่องนั้นเลยนะ อืม เอาเป็นกล่องทางขวาบนแล้วกันนะคะ นี่เป็นกล่องที่เมื่อกี้เราผ่านมาด้วยตอนที่โอลาฟยืนเฝ้าอยู่ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต่อที่กล่องนี้กันเลยนะคะ โอเค มาเปิดกล่องกันเถอะ ข้างในจะเป็นยังไงนะ ลุ้นจังเลย <laughs> จะเปิดแล้วนะ ข้างในจะมี โลโก้หนึ่งซอง โอ้มีกระดาษอะไรมาด้วย หมดหรือยัง อ่า หมดแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็จะมีเลโก้กับกระดาษหนึ่งแผ่น น่าจะเป็นกระดาษคู่มือในการช่วยต่อนะคะ อ่า เรามาฉีกซองกันเลย เทลงไป เราจะหาตัวอันนากันก่อนนะ อย่างแรกเลย เราจะประกอบให้เป็นอันนา นี่ได้อันนาแล้ว น่ารักมากๆ ชุดก็สวย เดี๋ยวเราจะวางพักไว้แล้วก็จะมาเริ่มต่อทีละขั้นตอนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะลองต่อด้วยความเร็วให้เพื่อนๆดูนะคะ ไปกัน อ่า ตอนนี้เราก็ต่อรถเสร็จแล้วขาดของอีกแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้น ก็คือนี่ของในรถเป็นแครอทแหละทุกคน น่ารักไหมคะ อันนิดนึงเอง อ่า เดี๋ยวเราเอาแครอทใส่ในรถนะ วางไว้ตรงนั้นแหละ แล้วก็มีตัวเชอรี่ อุ้ย แต่ทำไมเชอรี่เป็นสีม่วง <laughs> โอเค ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว เท่านี้รถของเราก็สมบูรณ์ กล่องต่อไปนะคะ เราจะมาต่อตัวปราสาทของเอลซ่ากันแล้ว เป็นปราสาทเล็กๆนะ อันนี้ เปิดมา โอเค เราก็จะมาเริ่มหาจากตัวเอลซ่ากันก่อนเลยนะคะ อย่างแรก นี่เห็นไหม รอบนี้เราได้ตัวเอลซ่าด้วย ฉีกซอง โอ้ ตัวเอลซ่าอยู่ไหนนะ <laughs> นี่เรียบร้อย ขาดผมขาดผม ใส่ผมเอลซ่าเข้าไป ว้าว ตัวนี้มีผ้าคลุมด้วยนะทุกคน <laughs> ชุดสวยมากๆ อ้าว สวยมากๆเลย อ่า เราได้ไปอีกหนึ่งชิ้นแล้วนะคะทุกคน เราจะไปต่อกันที่กล่องต่อไปกัน เย้ กล่องต่อไปนะคะ โอ้ย อันนี้เราจะมาต่อ เอ่อ คริสตอฟนะคะ โอ้ โอเค เปิดมาแล้ว อย่างแรกเลยเราก็คือตามหาตัวละครกันก่อนเลย <laughs> ตัวละครนี้เราก็จะได้คริสตอฟนะคะ เราจะใช้วิธีหาอย่างว่องไว ฉีก <laughs> ถุงฉีกไม่ออกทุกคน โอเค ไม่เป็นไร เราทีเลยก็ได้ อ่า คริสตอฟอยู่ไหน อุ๊ย ทุกคนอันนี้สวยมากเลย เป็นเกล็ดหิมะ โอ้ เป็นกล่องแรกที่ได้เกล็ดหิมะเลยนะเนี่ย เราใช้วิธีการตามหาคริสตอฟแบบไวๆ อ้า มาแล้ว <laughs> นี่นะคะ คริสตอฟกับชุด อ่า เดินทางในหิมะ เราจะมาเริ่มต่อตัวที่สามกันแล้วนะคะทุกคน โอ้ ขั้นแรกของเยอะมากอันนี้ ไปอย่างไว ไปกัน และสิ่งสุดท้ายสิ่งที่สวยที่สุดทุกคนน่าจะรอดูอยู่ก็คือเกล็ดหิมะนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาใส่บนยอดแล้วปึ๊บ ว้าว กลายเป็นปราสาทที่สมบูรณ์แบบ กล่องต่อไปเราจะมาต่อ อันนี้กันนะคะ ก็เป็นปราสาทอีกอันนึงเหมือนกัน แต่รอบนี้เราได้สเฟนมาด้วย เราก็จะมาต่อตัวสเฟนกันนะคะ โอ้โห เห็นชัดมากๆตั้งแต่ในถุง ฉีกออกมาเลย นี่ไง เด่นกว่าใครเพื่อนเขาเลยนะ เราน่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาประกอบให้สวยงามกันนะคะ เริ่มที่ใส่เขา อุ้ย ทำไมมันใส่ยากอย่างนี้เนี่ย เอ๊ะ ไม่แน่ใจว่าเอลลี่ใส่ถูกหรือเปล่าเพื่อนๆ <laughs> ใส่ได้แล้ว โอเค ต่อไปอีกข้างนึง ฮึบ โอเค ต่อไปก็จะมีตรงตัวหลังที่นั่งอีก เอ้ย เรียบร้อย อีกหนึ่งข้าง เย้ เสร็จแล้ว ยืนรออยู่ตรงข้างๆก่อนนะ แล้วเราก็จะมา ต่อที่เหลือกัน ปล่อยพลัง ว้าว เป็นน้ำแข็ง <laughs> ตรงกลางนี้เลยนะคะ ว้าว สวยงามมากๆเลย นี่ชอบ ตัวเกล็ดหิมะมากๆเลยนะคะทุกคน อ่า ต่อไปเราเหลืออีกแค่สี่กล่องแล้ว เราจะมาต่อกล่องไหนดี อ่า งั้นขอเป็นกล่องนี้แล้วกันนะ เปิดกล่องเลย ว้าว อุ๊ย มีแผ่นใหญ่ๆอะไรด้วย น่าจะเป็นฐานของมันแน่เลย อืม เราก็จะมาหาตัวเอลซ่ากันก่อนเลยนะ ฉีกซอง เท่ เอลซ่าจ๋า มาหาเราหน่อย นี่ เราจะหยิบชิ้นส่วนของเอลซ่ามา เดี๋ยวเราจะทำมายากลให้ทุกคนดูด้วยนะ คอยดูเลยนะคะทุกคน แล้วก็หาตัวของโอลาฟด้วยนะ ชิ้นส่วนของโอลาฟอยู่ไหนบ้างนะ เอาละ หนึ่ง สอง สาม เย้ เราได้เอลซ่าและตุ๊กตาหิมะสองตัว <laughs> ตอนแรกก็บอกว่าเป็นโอลาฟแต่ไม่ใช่โอลาฟนะคะ อันนี้จะเป็นแค่น้องตุ๊กตาหิมะเฉยๆ แล้วเราก็จะมาเริ่มต่อฐานของมันกันเลยค่ะ เอาเลยนะ ว้าว เรียบร้อยแล้ว สวยมาก โค้งประตูนี้ เราจะเอาเอลซ่าเข้ามายืนบนนี้เลยนะคะทุกคน เพื่อความสวยงาม โอ๊ย ทำไมยืนยากจังเลยเนี่ย อึ๊บ เรียบร้อย เอลซ่ายืนอย่างสง่างาม กล่องนี้จะเป็นอันนานะคะ ที่ใส่ผ้าคลุมแล้วก็ออกตามหาเอลซ่าตอนแรกเลยนะคะ นี่เราจะมาตามหาตัวอันนากันเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะหาอันนาโดยการเอาเอลซ่ามาเรียกอันนานะคะ อันนา อันนาอยู่ไหน ก็คือใส่เกล็ดน้ำแข็ง <laughs> ตอนนี้เราก็จะมาใส่เกล็ดน้ำแข็งที่ด้านบนกันแล้วนะคะ ชึบให้ โอเคเลย สวยงามมาก ฉากนี้ที่อันนามายืนแล้วสวยมากๆเลยนะ ดูสิ ว้าว <laughs> โอเค ต่อไปเรายังเหลืออะไรกันบ้างนะ โอ้ สองกล่องนี้แล้วเหรอ งั้นขอต่อโอลาฟก่อนละกัน เย้ โอลาฟมาเลย นี่น่าจะเป็นโอลาฟกับรถลากนะ ไหนดูสิ อ่า กล่องนี้เป็นโอลาฟกับรถลากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเพื่อความรวดเร็ว ให้เพื่อนๆได้เห็นเลยหนึ่ง สอง สาม โอเค เรียบร้อยแล้ว โอลาฟกับรถลากของเขา ว้าย <laughs> นี่ มันเป็นแยกชิ้นส่วนแล้วต่อกันด้วยนะ เดี๋ยวเราจะเอาวางไว้ข้างๆก่อน เพราะว่าเรายังขาดรถลากอันใหญ่อันนึง เพื่อที่ให้รถลากสมบูรณ์แบบ หนึ่ง สอง สาม ห้า เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เป็นยังไงบ้าง คิส โอ้ย ผมคริสตอฟหลุด <laughs> ใส่ดีๆ ใส่ดีๆนะ โอเค สวยงามมากๆเลยนะคะ ทั้งแปดอันนี้ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าทั้งแปดอันนี้สามารถรวมเป็นปราสาทอันใหญ่ได้หนึ่งอันด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากดูก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา แล้วก็รอไปชมการต่อปราสาทใหญ่ใน part สองได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน